ยำ999 บาทได้แล้วครับ
ไปพี่มดไป ไปเร็วๆ น้องคะ น้อง
คะ คะ
ยำที่พี่สั่งอยู่ไหนคะ
เอ้าแต่เมื่อกี้มีพนักงานยกยำออกมาเสิร์ฟให้เราไม่ใช่เหรอคะ
น้อง พูดแบบนี้หาว่าพี่โกหกเหรอ ถ้าเอามาเสิร์ฟแล้ว ไหนอะยำ ยำอยู่ไหน น้อง ทำอะไรอะ นี่ทำแบบนี้หาว่าพี่โกงเหรอ เดี๋ยวพี่ complain ร้านซะเลยดีไหมฮะ ชื่ออะไร บอกมา
เออขอโทษค่ะเดี๋ยวหนูไปตามให้นะคะขอโทษจริงๆค่ะ
เร็วๆ อุ้ย พี่มด ยำร้านนี้น่ากินมากเลยอะฉันอยากกินอะพี่
ยำถาด 999 บาทอู้ยแอน แพง
อุ้ยพี่แต่ฉันอยากกินนะนะนะ
อยากกินเหรอ
อืม อืม
อยากกินเหรอ ไหนๆเราต้องจ่าย 999 บาทแล้วเนี่ย เราก็ต้องเอาให้คุ้มสินะ
เออเออเออใช่ใช่ทำไงเหรอ
พี่มีวิธีแล้วแอนได้กินสมใจแน่
จริงเหรอ ได้กินแน่นะ
แน่ดิจ๊ะ
ยำ999 บาทได้แล้วครับ
แก ลูกค้าด้านนอกอ่ะบอกว่ายังไม่ได้ยำถาด
ฮะจะบ้าเหรอฉันเพิ่งเอาไปเสิร์ฟเมื่อกี้เนี่ย
ก็นั่นน่ะสิแกไม่ได้เสิร์ฟผิดโต๊ะใช่ไหม
จะบ้าเหรอจะผิดได้ไงก็ลูกค้าเพิ่งมีโต๊ะเดียวเนี่ย
น้ำ เดี๋ยวน้ำเอายำเนี่ยไปเสิร์ฟลูกค้านะ
เฮ้ยคุณบิว นี่มันถาดยำที่ผมเพิ่งเอาไปเสิร์ฟโต๊ะผู้หญิงเมื่อกี้นี่ ทำไมมาอยู่คุณบิวล่ะ
ก็เพราะว่าเราเนี่ยเจอลูกค้าหัวหมอนะสิ แต่ไม่ต้องห่วงหรอก เดี๋ยวพี่จัดการเอง เอายำเนี่ยไปเสิร์ฟลูกค้าก็พอ
ค่ะ ยามาเสิร์ฟแล้วค่ะ
ดีมาก แบบนี้สิ จะได้ไม่โดน complain
เดี๋ยวหกเดี๋ยวหกเดี๋ยวหก เฮ้ย ยำหายไปไหนวะเนี่ย โอ้ย โอ้ยอุตส่าห์แบกมาปวดหลังเลยหายไปไหนวะ โอ้ย โอ้ยขาจนเขาถลอกอันเนี้ย อุ้ย โอ้ย
โหย น่ากินมากเลยอ่ะ เอ้า ฮัลโหลพี่
ยำหาย
ฮะ ยำหาย พี่ หมายความว่าไงยำหายอ่ะ
ก็ไม่รู้มันหายไปได้ยังไงอ่ะ
โอ้ยแบบนี้แผนเราก็พังหมดเลยดิพี่ โอ้ยอะไรวะเนี่ย เออไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่เข้ามาหาฉันที่ร้านก่อนก็แล้วกัน เพราะว่าไหนๆก็สั่งยำมาแล้วอะเข้ามากินก่อนนะ
โอเคโอเคจ้า โอ้ย เสียเวลาจริงๆ โอ้ย
น่ากินมากเลยอ่ะพี่มดกินก่อนนะ แล้วทำไมพนักงานไม่เอาช้อนกับส้อมมาเสิร์ฟเนี่ย
โอ้ย แอน ยังมันหายไปได้ยังไงไม่รู้อ่ะ
พี่แน่ใจนะว่าไม่ได้ทำหล่นหายอ่ะ
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
โอ้ย ช่างมันเถอะพี่ อย่างน้อยเราก็ไม่โดนจับได้เฮ้ยฉันว่านะ เรากินยำถาดนี้ก่อนดีกว่า สั่งมาตั้งแพงเห็นไหม
กินเลยนะ
เออ
อืม ทำไมอะไรขนาดนี้เนี่ย คำเดียวรู้เรื่อง
อืม พี่ อาหารทะเลเขาสดมากเลยอะไม่น่าล่ะ ถึงได้ขายราคานี้ได้อะ
แต่เสียดายอ่ะ นี่ถ้าเผือกขาดแล้วไม่หายนะเราได้กินฟรีถาดเลยนะแอน
อร่อยว่ะพี่
อืม ไข่เยี่ยวมา
หอย
อืม
นี่เลยเน้นเน้น
นี่ก็เน้น
อร่อยมากฟินเวอร์อ่ะ
อืม อืม หวานเจี๊ยบ
สุดยอดเลยเนาะเนื้อแน่นปั๊บ
อืม อืม
อิ่ม น้องคะคิดตังค์เลยค่ะ
อร่อยเนาะ
ทั้งหมด 1,998 บาทค่ะ
อืม
เดี๋ยวนะ มันจะ 1,998 บาทได้ไง นี่มันถาดละ 999 บาทไม่ใช่เหรอ
นั่นน่ะสิ นี่มันโกงกันนี่
ไม่ได้โกงนะคะ ยำถาดละ 999 บาทจริงๆค่ะคุณลูกค้า
แล้วเธอมาคิดตังค์ฉัน 1,998 บาทได้ยังไง
ก็พวกคุณเนี่ยสั่งยำสองถาดไม่ใช่เหรอคะ
สองถาดอะไรกัน ก็เห็นเห็นอยู่เนี่ยว่าถาดเดียว
สองถาดจริงๆค่ะ ฉันมีหลักฐาน
เออ
ทีนี้พวกคุณคงเถียงไม่ออกแล้วสิคะ จ่ายมาได้แล้วค่ะสองถาดทั้งหมด 1,998 บาท
เออ คุณครับ แต่จริงๆแล้วอ่ะเรากินแค่ถาดเดียวนะครับอีกถาดนึงหายไปไหนไม่รู้อ่ะ
นั่นมันเรื่องของคุณลูกค้าค่ะ ที่ฉันรู้เนี่ย พวกคุณสั่ง2ถาด ก็ต้องจ่ายทั้งหมด 1,998 บาท แต่ถ้าพวกคุณไม่จ่าย ฉันจะถือว่าพวกคุณโกง ฉันจำเป็นต้องแจ้งตำรวจนะคะ
โอ้ ไม่ต้องแจ้งครับอย่าแจ้งเลยนะครับ โหแค่ทำถาดเดียวแจ้งตำรวจเลยเหรอครับ
อ้าว ก็ถ้าพวกคุณไม่โกง ฉันก็ไม่แจ้งตำรวจหรอกค่ะ ยังไงคะ
อ๋อจ่ายก็ได้ พี่ จ่ายสิ
โอ้ มีพันเดียวแอนออกด้วย
อะไรวะเนี่ย โอ๊ย ทำไมไม่จ่ายคนเดียวหรอ
เอ้าก็แอนไม่ใช่เหรอเป็นคนอยากกินน่ะต้องจ่ายดิ
เอาไป
นี่ค่ะ เงินทอน2 บาท
เหรียญ พี่บาทนึง
อะไรวะเนี่ย นั่งอยู่ทำไมเราไป โอ้ย
หมดแล้วเนาะ
อืม อืมโคตรเจ๋งเลยครับเจ๊บิว เอาคืนพวกนั้นตั้งหงายเงือบเลย
เป็นไงเล่ากะจะโกงคนอื่นต้องจ่ายแพงเป็น2 เท่า
ทุกคนเคยได้ยินคำนี้ไหม ทุกการกระทำไม่ว่าจะดีหรือชั่ว ย่อมมีราคาที่ต้องจ่าย
แทนที่จะเสียจานละพัน ไปเสียจานละ2,000ถ้างั้น
นั่นดิ นี่ฉันกับพี่เนี่ยทำชั่วทีไรเนี่ยบรรลัยทุกทีเลย
นั่นน่ะดิ ขอได้ไหม ขอเป็นพระเอกนางเอกแบบเต็มๆเรื่องดีๆสักเรื่องได้ไหม
ใช่ ได้ปะ เฮ้ย
ไม่ได้ไม่ได้หน้าตาไม่หล่อไปเถอะไป
ไป